เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับผมวันนี้ Community Day ยาดงนะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมทุกคนวันนี้มาแข่งการ์ดนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะก็ได้เล่นช้าหน่อยนิดนึงตามจอเลยนะผมยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยครับจัดไปครับผมซื้อบัตรสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วถ้าใครนะต้องการเติมเกมนะหรือว่าซื้อบัตรอย่างนี้นะราคาพิเศษนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับทำยังไงครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาครับทุกคนครับพอเราซื้อบัตรแล้วนะครับผมเราก็จะได้ quest นะครับผมนะนี่นะครับเป็น quest พิเศษนะครับต้อง อีโวด้วยนะครับมีเวลาเล่นอีกพักหนึ่งนะฮะตอนนี้มันสามโมงแล้วนะครับผมนะดู quest ศาสตราจารย์นิดนึงมายังทำไมมันตอนนี้มี shiny โอ้โหตัวแรก shiny <laughs> ทุกคนตัวแรกเพิ่งจับเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับผมตัวแรกจริงๆเหลืองอิดมาเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับตัวแรกก็ shiny แล้วนี่เดี๋ยวไม่เชื่ออ้าว quest งานวิจัยมาแล้วครับนี่นะครับผมตัวแรกเลยครับนี่นะฮะนี่ quest มาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจับออฟไลน์เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแข่งการ์ดอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนว่ากันนะฮะ quest ก็มีเมคไนโทนะฮะจับสิบห้าตัวแล้วก็ power สิบครั้งนะครับ มาใช้ นี่นี่แล้ว <laughs> สักครู่นะครับผม มาครับผมทุกคนครับตอนนี้เหลือแค่โวสิบครั้งเราจะผ่านหน้าหนึ่งหนึ่งสองสามอ้อยอ้อยอ้อยเอาใหม่เอาใหม่แล้วเอาใหม่ก็ช้าเหลือเกินเลยมันค้างทุกคนฮะตอนนี้เราได้ shiny ไปแล้วสามตัวนะครับผมให้บอลช่วยจับไปก่อนนะครับตอนนี้มันสามโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับผมนะก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีเองนะครับผมนะค้างอ่ะคนน่าจะใช้เน็ตเยอะเกินไปครับแถวเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับผมสิบนะฮะโอเคมาแล้วอ้าวมันให้เพิ่มสิบครั้งเออใช่ทำไมสามครั้งมันมีน่าจะมี quest นะครับผม อ้าว มั่วไปหมดเลยเนี่ยโอเคครับผม รับรางวัลนะฮะโอเคตัวนี้ไม่ดีนะครับผมเราโยนไปเลยนะฮะตอนนี้ shiny สามตัวเป็นร่างการ่าเนาะสองตัวนะครับผมแล้วเป็นร่างธรรมดาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปหน้าสองกันนะครับผมหน้าสองไปยูทเบอร์รี่ด้วยเหรอเนี่ยอ๋อขออนุญาตรับรางวัลในตรงนี้ไปก่อนเลยนะฮะต้องใช้นะครับผมแต่ผมมีเยอะอยู่นะโอเคมา เดี๋ยวเราต้องจับด้วยใช้ผลไม้ด้วยนะครับผม quest ก็เออเออนะครับเน็ตมันเออนะครับโอเค ให้เบอร์รี่ห้าครั้งนะครับผมไอ้สัญลักษณ์สัญลักษณ์นะผมมีเยอะอยู่แล้วนะครับ อืมเกตมันไม่น่าใช่ quest ต่อไปหรือเปล่ามันน่าจะเป็นอันสุดท้ายนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดมันจะเป็นหน้าสามมั้งครับแต่ตอนนี้มันยังเป็นหน้าสองอยู่นะครับผมแต่มันค้างโคตรๆเลยครับทุกคนครับโปเกมอนการ์ดผมมาแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปแข่งการ์ดก่อนนะครับผมทุกคน quest มันค้างอ่ะเดี๋ยวผมรีก่อนนะครับเดี๋ยวมาดู quest กันที่หลังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจับออฟไลน์ไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันเนาะนะครับผมเจอกันครับมาครับทุกคนครับผมตอนนี้เวลามันเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วครับเอาจอขึ้นมาแล้วครับมาครับผมเราเหลือโวนะครับว่าจะเป็นกาล่าหรือว่าร่างธรรมดาก็ได้นะครับของยาดงนะครับโอ้ยเน็ตดีขึ้นแล้วคนไม่อยู่เยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ shiny ผมได้เยอะมากทุกคนเนี่ยผมขออนุญาตเคลียร์ตัวทิ้งก่อนนะครับตอนนี้ไม่ได้ไปเดินเล่นนะฮะขออภัยด้วยนะครับผมมาทำ quest ให้ดูอย่างเดียวเลยนะก็คลิปนี้ก็จะได้ดูเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปมันสั้นมากตัดง่าย <laughs> เดี๋ยวแซงคลิปอื่นขึ้นมาเลยนะครับผมนะโอ้ผมไม่ได้ฟักไข่ด้วยเหรอเนี่ย จี พี เอส ยังหลอนเรามีที่อยู่โอเคครับผมเดี๋ยว Shiny ตอนนี้เราได้เยอะมากทุกคน Event นี้แจกหรือเปล่าเนี่ยสี่ตัวกับสองตัวนะครับผมเยอะมากๆนะเดี๋ยวผมโวไปเลยหนึ่งตัวนะครับ โอ้ตัวนี้ดีนะเนี่ยเอาโวตัวนี้ไปเลยครับผมต้องโวอยู่แล้วนะฮะเฮ้ยมันต้องทำ quest จับสามสิบตัวต้องเอามาเดินว่ะทุกคนแล้วอันนี้โวได้เลยปะอันนี้โวได้เลยครับผมเขาให้เราโวเป็นอะไรอ่ะยาโดรันแล้วเราโวเป็น Shiny Shiny แล้วก็ตัวนี้นะครับผมโวเป็นยาโดคิงก่อนแล้วกันผมอยากได้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะเก็บ Shiny ทุกตัวนะครับผมนะถ้าผมโว Shiny อีกตัวหนึ่งผมก็จะไม่มี Shiny ยาดงดังนั้นเดี๋ยวเราโวตัวเดียวพอนะครับผมเดี๋ยวเราต้องโว Shiny ปิดคลิปกันแต่เหมือนอีกตัวหนึ่งจะโวไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่าผมจะไปติดเรื่องของไอเนี่ยทำ quest อ่ะผมเอามาเดินเลยได้ป่ะตัวนี้ค่อนข้างดีใช่ไหมโอเคครับผมผมเดินเอาเป็น buddy ตรงนี้ได้ป่ะ Shiny สี่สี่สามนะครับผมเปลี่ยนเป็น buddy ก่อนนะฮะ Shiny นะครับผม Shiny สี่สี่สามนะครับมันต้องเอาออกมาเดินเป็น buddy นะครับผมแล้วก็ทำ quest นะครับผมจับสามสิบพลังจิตซึ่งน่าจะจับได้อยู่แล้วนะครับยังอยู่ใน Community Day นะฮะแต่ว่าผมต้องโวตัวอื่นไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวโวตัวอื่นไปด้วยนะฮะโอเค อันสุดท้ายมันน่าจะ สามเกรดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าโวมันไม่ต้องโวแล้วปะเพราะว่ามันไม่ได้มีสามร่างนะครับมันเป็นแค่สองร่างแต่เป็นร่างแยกกันนะครับยูสเบอร์รี่เฮลแคทนะครับ สองตัวครับขออนุญาตโวตัวอะไรก็ได้เนาะลองหาสี่ดาวดูไหมฮะเผื่อจะโชคดีได้สี่ดาวมานะครับยังไม่มานะครับผมนั้นหาสามดาวที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับผมสามดาวที่เพิ่งจับตอนนี้นะฮะ ไม่มีดีเลยเฮ้ย Shiny ปะเนี่ย <laughs> โอเคไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวขอสามดาวแอนนะครับทุกคนอย่างนี้นะฮะเราก็เขียนชื่อนะฮะ slow Slowpoke นะครับผม เผื่อว่ามีตัวเก่าๆนะฮะนี่มีตัวนี้อยู่ด้วยเห็นปะ <laughs> นั้นโวตัวนี้ไปเลยนะครับผมเอาโวอีกตัวหนึ่งบ้างเพราะเมื่อกี้เราโวยาโดคิงเนาะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบเก้านาทีนะทุกคนใน community มันจะหมดตอนห้าโมงเย็นนะครับผมนะโอเคอันนี้เราได้ยาโดรันเนาะนะครับผมเฮ้ยมัน Mega Evo ได้ด้วยตัวหนึ่งขอยัดโวแล้วทิ้งแล้วกันนะครับผมอีโวตัวธรรมดาเนาะจะได้ไม่แบบว่าเปลืองของนะครับผมแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับเพื่อผ่าน quest นะทุกคนครับผมยังอยู่ในงานการ์ดเลยครับผมนะแต่ตกรอบแล้วไง <laughs> ถ้าฟังเสียง background จะได้ยินเสียงอยู่นิดหน่อยนะครับผมนะทิ้งเลยครับเดี๋ยวมันจะรกนะครับผมนะแล้วก็รับรางวัลนะครับผมจากนั้นหน้าที่สามหน้าสี่ปกติมันจะรับรางวัลอย่างเดียวครับทุกคนหน้าสามนี่ยังต้องจับเกรดมั้งครับผมเอ้ยต้องใช้นี่ด้วยครับผมเบอร์รี่นะ quest today นะครับผมนะใช้เบอร์รี่ห้าครั้งนะครับผมผมต้องได้ครั้งเดียวเองเนี่ยสองครั้งมั้งโอเคมาดูหน้าต่อไปก่อนน่าจะโยนเกรดปะโยนเกรดนะครับผมแล้วก็จับสิบห้าตัวนะครับแล้วก็ evo หนึ่งตัวนะเดี๋ยวรอบนี้เราจะ evo Shiny อีกตัวให้ดูหนึ่งนะครับแต่ระหว่างนี้ผมจะต้องใช้เป็นเบอร์รี่ด้วยนะครับผมแล้วก็โยนเกรดเนาะตัวนี้โยนเกรดไม่ยากเลยนะครับโยนง่ายมากๆนะโอเคครับอีกตัวหนึ่งนะครับมี Shiny โชว์แล้วนะครับผมนะถือว่าประสบความสำเร็จในการทำคลิปแล้วนะและโชว์ตัวแรกเลยครับเพิ่งเล่นการ์ดเสร็จออกมาปุ๊บกด Shiny โชว์เหลืองอิดอย่างกับปิกาจู <laughs> ปิกาจูร่างน้ำนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด นะทุกคนเดี๋ยว สิบเก้า คือพรุ่งนี้นะทุกคนผมไปเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะมีงานที่รวมตัวของเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ที่เล่นโปเกมอนโกในไทยนะครับผมมีการจัดงานแล้วก็นัดไปเล่นกันอยู่นะครับผมนะโอเคปึ๊บแล้วก็จับอีก สิบห้า ตัวนะ quest today น่าจะเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับรับสัญลักษณ์ยาชาใช่ไหมสัญลักษณ์อะไรสัญลักษณ์ราชา <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วนะครับมาทุกคนครับผมขออนุญาตจับอีก สิบห้า ตัวนะแล้วก็เดี๋ยวครบ สามสิบ ตัวเลยผมจะมาโวตัวที่เป็น shiny ให้ดูนะครับผมนะปิดคลิปกันพอดีหรือมั้งผมว่านะครับโอเคขออนุญาตจับก่อนนะครับสักครู่ครับผมมาครับทุกคนครับ quest ไปอีกอันหนึ่งแล้วนะครับจับ สิบห้า ตัวเสร็จแล้วนะครับแต่ผมต้องจับพลพลังจิตอีกประมาณ สิบสาม ตัวมั้งครับทุกคนผมถึงจะสามารถโวตัว shiny ที่เอาไปเดินได้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องโวตัวนั้นให้ทุกคนดูเนาะตอนนี้เวลากำลังจะหมดนะครับผมคิดว่าอาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่ารัวมันไม่ค่อยเกิดนะครับผมรัวมันเกิดช้านะครับแล้วเราไม่ได้เดินเล่นด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะฮะต้องบอกว่าโชคดีที่กิจกรรมมาเย็นหรือเปล่าฮะพอมาเย็นปุ๊บทำให้ผมแบบว่าอัดคลิปได้นะเพราะว่าผมเล่นการ์ดไปเข้ารอบลึกอยู่เหมือนกันครับผมไปแพ้ สี่สาม ในตาที่เจ็ดเนาะเล่นไปได้นานอยู่นะครับแต่ว่าวันพลังจิตมันจะทันไหมเนี่ยอีกแค่ เก้า นาทีแล้วครับผมถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราวงโวตัวอื่นหรือเปล่านะจริงๆมันโวที่หลังได้ไหมเฮ้ย quest มันจะไม่ได้ปะ quest มันต้องให้เสร็จทันเวลาปะผมปิด quest ไปก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจอะว่ามันได้หรือเปล่าแต่ว่าผมทำ quest ให้เสร็จไปก่อนเนาะผมไม่ชัวร์เลยครับเดี๋ยวขอโวสามดาวแล้วกันนะครับตัวไหนก็ได้เนาะโอเคขออนุญาตโวตัวนี้แล้วทิ้งนะครับปิด quest กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมดเวลา quest มันอาจจะหายไปเนาะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าสามผมไม่ชัวร์เลยอะไม่เคยไงไม่เคยไม่ทันนะฮะตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีขออนุญาตจบแบบ quest ไปก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพยายามจะลองจับให้ได้แล้วโวให้ได้นะครับผมจะขอดูก่อนนะบอลผมก็กำลังจะเต็มครับทุกคนดูมอนผมดิ สองสี่เก้าครับผมศูนย์ดาวฮะทิ้งรัวๆครับผมทุกคน อุ้ยศูนย์ดาวเหรอ โอ้โหศูนย์ดาว ศูนย์ดาวแบบศูนย์เลยนะฮะ ผมสะสมนะทุกคนนั่นตัวที่เท่าไหร่วะ จะถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับ อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ได้ ไอ วี ศูนย์มาด้วยครับแต่เป็นตัวนอกกิจกรรม <laughs> Leave out โอเค transfer ครับผมมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ด้วยเหรอเนี่ยรับรางวัลกันครับผมรีบไปหน้าต่อไปก่อนไม่รู้ quest อะไรปกติ quest ที่อยู่หน้านี้ทุกคนมันสามารถเล่นได้ทุกวันนะฮะมันเล่นได้ต่อเนื่องอะครับผมแต่ว่าเอาชัวร์ดีกว่าเนาะทุกคนเราไม่รู้ว่า Community Day Quest มันหายไปหรือเปล่าผมขอแบบชัวร์ๆดีกว่านะครับ โอเคครับรับรางวัลนะฮะ โอเค เราปิด quest กันได้แล้วนะครับผม หูยาโดคิงนะฮะ อืมจัดไปครับผมรับรางวัลอันนี้กันครับ เนี่ยทุกคนถ้ากดรับรางวัลเร็วมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมเคยพูดหลายครั้งแล้วอันนี้คือกดรับไวไปอีกแล้วนะครับขออนุญาตรีเกมเลยครับมารับรางวัลกันใหม่นะครับผม การ่ายาโดคิงครับมี ไอ วี ดีๆให้ผมบ้างไหมนะ shiny เยอะเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเหลือเวลาแค่หกนาทีผมจะสามารถโว shiny ไอตัวนั้นได้หรือเปล่าครับผมไม่ได้ shiny เพิ่มเลยนะครับทุกคน อืมเฮ้ย shiny โอ้โห shiny โชว์สองตัวครับเยี่ยมนะอันนี้ผมสามารถโว shiny ตัวที่เป็นตัวร่างธรรมดาได้นะครับร่างคันโตฟอร์มนะฮะเพราะว่าผมมีพอแล้วนะครับผมจะใช้สามตัวไงทุกคน ขาดอีกเท่าไหร่นะ quest buddy ครับมันไม่ขึ้นอ่ะมันควรจะบอกหน่อยนะว่ามันอีกกี่ตัวนะครับผมตอนนี้ quest เราหมดแล้วเนาะนะทุกคนเคลียร์ quest ได้ทันเวลาก็ดีแล้วครับ <laughs> นะครับผมมอนเราต้องดู shiny นะครับผม shiny นะครับดูตัวนี้นะครับเหลืออีกสี่ตัวเท่านั้นทุกคนสี่ตัวหนึ่ง สอง สามโอ้ยโอเคเลยอีกแค่สี่ตัวนะครับหนึ่งอีกห้านาทีสี่ตัวได้ผมว่าได้ห้านาทีสี่ตัวผมว่าได้นะครับสอง สามตัวนี้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันเพิ่งขึ้นมานะครับผมทันผมว่าทันทุกคนผมว่าผมสามารถโปรให้ทุกคนดูได้นะครับแต่อีกตัวไม่ได้นะทุกคนเพราะสามสิบตัวภายในห้านาทีไม่มีทางครับผมอย่าไว้โวเองวันหลังแล้วกันนะฮะและสี่ครับผมตัวสุดท้ายนะครับมาเดี๋ยวเรามาโวปิดคลิปกันนะทุกคนแล้วมาดูกันด้วยว่า shiny เราได้เท่าไหร่นะฮะ shiny ตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดตัวนะครับตัวนี้ดีไหมตัวนี้ไม่ดีตัวนู้นดีไหม ไม่ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้โวยาโดรันนะฮะโวเลยครับผมมาปิดคลิปไปด้วยกันนะครับ ปั๊บ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาตัวไหนดีนะยาโดคิงหรือว่ายาโดรันนี่สีสวยนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นยาโดคิงไม่ค่อยต่างเลยนะทุกคนเนาะเนี่ยยาโดคิงมันต่างกันแค่ปลอกคอแล้วสีเข้มขึ้นนิดเดียวเองนะครับโอเคโว shiny ตัวนี้ได้แล้วนะครับผมนะ โวเลยนะครับเอ้ยมันปลดเด็กให้แล้วเหรอมันถือว่าปลดเด็กให้แล้วทุกคนอ่าเพราะว่ามันเป็นแบบสายพันธุ์เดียวกันเหรอขออนุญาตดูครับ เฮ้ยมันปลดให้เลยเว้ยทุกคน ไหน อ้าวไม่ปลดว่ะยังไม่ปลดครับทุกคนยังไม่ปลดฮะมีแต่ตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่ว่าทำไมมันขึ้นโชว์เลยครับเพราะว่าถือว่าเป็นแบบเปิดเด็กแล้วเหรอผมขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมล็อกแมน <laughs> นี่แน่โวเลยครับผมแล้วเดี๋ยวผมต้องเอามาจับอีกสามสิบตัวเพื่อจะโวอีกตัวนะฮะพอดีแหละผมอยากได้แบบบ้างละตัวนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะได้ shiny มาเมื่อกี้เจ็ดตัวใช่ไหมฮะแบ่งไปร่างละ สองสาม ตัวสี่ตัวก็โอเคครับผมถือว่าครบ success มากๆนะครับแม้ว่าเราจะเล่นการ์ดก็ตามนะวันนี้นะครับเนี่ยได้ร่างนี้ไปสามใช่ไหมแล้วก็ร่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับผมโอเคเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาอีกตัวขึ้นมาก่อนนะครับผมผมจะต้องจับมอนพลังจิตนะฮะพรุ่งนี้กิมิกูมันเป็นผีว่ะไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่า quest อะตัวนี้แล้วกันฮะสี่สิบหกเลยครับผมโอเคเราเปลี่ยน buddy กันนะครับผม swap buddy นะฮะแล้วก็เอ้ยงงมีงงเอ้ยจะไปแล้วเหรอ <laughs> ใช่นี่ครับน่ารักว่ะน้องน่ารักเนี่ยร่างสองยังน่ารักเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจับพลังจิตอีกสามสิบตัวนะครับซึ่งไม่ได้โวให้ดูแน่นอนนะครับขออภัยไปด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้ครับมี supporter แบบนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะ support เข้ามานะขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังนะอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยเข้ามาเลยนะครับผมนะใครยังไม่ support อย่างนั้นไม่เป็นไรนะสามารถกด thanks หรือว่าขอบคุณนะเลือกยอดเงิน donate มาเป็นรายรอบก็ได้นะหรือว่าจะเป็นการกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์คุยไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe ช่องเราไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะอ๋อก่อนไปขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้มันอาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็ขอให้ดูให้สนุกนะแล้วเจอกัน วันอาทิตย์นะครับผมซึ่งคลิปนี้ลงไม่ทันแหละ <laughs> ไปแล้วสวัสดี